กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเด้อเบิดทุกท่านเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย หน้าสดเป็นอะไรละบัดนี้ มื้อนี้ก็สมาชิกค่ะพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่จ่อยใส่เด็กๆไปเอาอันน่ะ น้องต้านกับน้องขอด พ่อใหญ่จ่อยใส่เพิ่นพอดีทางขาวเลยนะเออพุ่นงามเนาะ ให้เพิ่นป้าพุ่นอยู่นา แน่ดับเลยเด้ อันดึงออกไปอีกอันงามมะขามนะ
เอาดึงออกก็ได้ สบายดีไป
น้องขอดแล้วก็น้องตาล
ฝุ่นแล้วอีก
คนจักโหลดนี่
รถเดียวเลยนะ
โหลดเดียวนี่
โอ้ยรถเดียวกันเลย
แม่โหลดเดียวก็เรือ ผู้บ่าวสำน้อยพี่น้อง
สวัสดีป้าลุงคนฝุ่น
เพิ่นฝุ่นบ่
บอกขอมามือเดียวก็ใช่เพิ่นเด้อ
<laughs> บ่คอยมาเดียวก็ใส่เพิ่นซะเพิ่นน่ะบ่ เสือกเอาออกด้วยเสือกนะดึงออกเนาะ เอาดีๆเด้อเว้ย อย่าไปอีกจักหน่อยเอาไปอีก เออพอ อีกจักหน่อย <laughs> เอาไปอีกจักหน่อยก็ได้ เออ เป็นคนพุ่น พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นสิปลูกหมากพริก จักเพิ่นสิเอามาคูนไว้หยังเนาะนี่น่ะเนาะ
ปลูกผักไปนะ
ฮะ
ปลูกผักปลูกที่
แม่นบ่ โอ้ยตื่นดิ
ปลูกมันเกลือ
เอามาให้สวนนะท่าน
ปลูกหยังเกาะ
ปลูกฝรั่ง ปลูกมันแก้ว
นั่นนี่นะ เออ
อีกเยอะทางฝุ่นกี่ฝุ่นนะ
พุ่นงามเนาะเขียวๆน่ะ
โอ้ยมันเป็นฝุ่นแล้วกี่ฝุ่นได้ไงได้
ขนมมันงามกินแล้วมึงอยู่กินมันงาม
ปลาสีมันงามกว่าตัวนี้เด้นี่
โอ้ยมันตากแดดมั้งนี่นะ
ตัวนี้ก็สี ฮะ
มันตากแดด
โอ้ตัวนั้นมันเปียกบ่ตัวนี้
ตัวนี้มันอยู่ในโหมดิ
งามสีนี่นะ
เอามาตากแดด
สีพุ่นสดเลย สีพุ่นสดเลย <laughs>
เอาลงจากรถ
สวยเบิดซองพี่น้องเอ้ยไผอยาก ได้กับทักมาหาซื้อเพชรน้องขอดได้เนาะ น้องขอดกับน้องหยัง ค่ะมีผู้สาวอยากทักมาหาเด้เห็นอะไร
ติดต่อได้
ติดต่อน้องขอดน้องต้านได้เด้อหากเพชรน้องต้านในจักเพชรเนี่ย
ว่าบ่ได้
ฮะ ลมก็แฮงแฮงป้าขี้ฝุ่นน่ะโพดโพว่าลม
คอนกู
เออลมแฮงอะไรยังวะ
เฮ้ย
ฮอดเดือนได้ก็เข้าดาวนะ
เดือนหน้า
เดือนสิมานี่
เดือนสิมาอีกแล้ววิเดือนนี้
อ๋อ
เตรียมโซ่ได้เลย
มีคู่หรือยังจ๊ะ
บ่มีแล้วมีเอา
น้องๆก็มีคู่กันหรือยัง
โสด3 ปีอยู่ได้ หาคิดหาของหาครูได้
เฮ้
ยำนาวสำยำนะ
หมดยามหนาวแล้วเด้อ
เอาละ จุ่มบ่ห่มเอา หนาวก็ห่มผ้า
เพิ่นแม่ใหญ่จื้นเพิ่นสิเอามาใส่หมักพริกเพิ่นได้นี่นะ พริกกำนันผัก
นี่
อันหัวในหน้าเขานะยังบ่ได้ปล่อยงัวค่ะบ่
ปล่อยมือ
อืม
เข้าไปชาตาย เอาไปเลย เข้าไปชาวันหนึ่งว่าเสียงก่อน อ้าวไม่ใช่หมอกขอนี้วาย
อืม
ของเดียวกันเลย
เพิ่นสิปลูกเพิ่นจะมาใส่ข้าวหมักพริก
มันสองคนนะ
ให้เด็กๆไปเอามาให้
จะได้เอาประกอบกัน
เอาขึ้นมาทางพี่แต่ว่าควร
เราเรียกว่าโอมเลยครับมาหกตัว
จากลมมันอุ่
อืม โอ้ยเฮือนโหลดสิฮักแล้วเนาะท้าว
ไปฮักเล็กกัน
นี่เล็กนี่มันขด
เล็กสามอันฮักเลยเดียวมาพอ
เมื่อวานนี้น้องอึ่งน้องยิ้มมาหลินนั่นเมื่อวาน
มันว่า เมื่อยคำ
ดับลงเลยนะจับพังอยู่ป่ะ
จนเมื่อบ่เพิ่นเมื่อฮอดนะ
อยากจะ
น้องโตบ่ได้เมื่อ นอนหน้าพี่ นอนหน้าน้ำน้องต้าน
แม่
ยังบ่ได้เมื่อเลยเท่าเดี๋ยวนี้
เมื่อเลย
โอ
นอนห้น้า ขันอย่างเมื่อ
ถึงมาส่งกัน
อืม
ไม่แวะขี่รถมา
<laughs> ลายนี่งาน
จะท่าได้เนี่ย
อืม
เมียเธอได้อย่างมาบอกว่า
ขี่รถ ย่างมากกว่า
แต่อย่างมาบ่ เออโตรถมาส่ง โอ้นั่นน่ะบ่ เออแล้วบ่ได้ฮู้จักได้คิดว่าแล้วนั่นขี่รถจักรมาได้กับสามคนซุเพิ่น
เอ้ยย่างมา
กับน้องอึ่งน้องดำน่ะได้
เอ้ย
เออ
ดูเพิ่นย่างมากกว่า
ซ้ายนี่คือยาน
จักเด้
ไหน
เปลี่ยนไซส์ใหม่ได้ตะกี้ข้างล่างเก่ามันต่ำ เอาคืนข้างล่างนี่มันสูงมาหลายย่าน
โอ้ซ้ายนี่
ตัวโลกกันนะ แดดกันแดด แดดกันแน่ดอก
เจ้าผู้เดียวอีกโอ้ ไม่ตัดต่อที่
เจ้าเดียวคือเก่าแหละสาวพรว่า
สะพอนดังบ่ตอนนี้
โอ้คนเบิ่งจะรับมือเด้อไล่สดนะพี่
โอ้ผู้สาวเจ้าน่ะได้ ผู้สาวน้องต้านบ่
เอาก็ได้นะ
สะพอนนะ
เอ้ย
เรา
กำลังสนใจค่ะ
<laughs> เพิ่นว่าเรื่องสะพรบ่
เรา ชี้เราเพียง
แต่จะแห้งแห้งเนาะทั้งลมทั้งแดดเลย
ถ้ามีสาวพรถ้าเป็นโลกละลาย
จักสิไปทางใดอากาศแบบสิ ไผนะ
เอาเลยติดตามเพจเพิ่นอยู่ติ๊กต็อกติ๊กต็อก
ไผวะ
มันละบ่
แม่นบ่ โอ้
สื่อเขาทางไหน นะ
โทษไผวะ สิมาไงงองๆแต่ป้าขี้ฝุ่น
ประดิษฐ์
โพดโพขี้ฝุ่น
ยามนี่เขาอยากไปใช้แหละ
อืม
หน้าดำบ่ หัวหน้าดำ
นอกจากเอาทางนั้น ยา
ผักแม่ใหญ่จื้นโอ้งามเติบเลยได้นี่เนาะเขาสิใส่ฝุ่นอยู่ได้นี่นะ
งามแล้ว
ถ้าใส่ฝุ่นห้องทางหน้ามันอยู่มันจังสิงามขึ้นกว่านี้ ใส่ฝุ่นคอกพี่น้องเอ้ยฝุ่นคอกเอามาแต่นา จะเอามาใส่ผัก มักม่วงก็บ่เป็นหมากยากเถื่อกุ้งน้อยๆนี่นะ
ฮอดยามมันเนาะ
บ่แม่นพี่กายคือกันเป็นแล้วก็เพียกินมันน่ะเด้
เพื่อมันก็
งานยังว่าฉีด
จะบักม่วงอะยังพ่อใหญ่จอยมาปลูก เอียนหัวหนึ่งสวนผักอันเฮียงกันเลย อยู่แต่ละอันจู เฮ็ดกูคักกะลี <laughs> เบิดละ
โจ๊กหมดแล้วบ่
อืม เอาเจิกนำมากวดเอาตึก
เบิดเอง เดียว
ของไอ้น้องสิเพิ่นพี่น้องเอ้ยซอยกันเอาผลลงแต่รถ แล้วเลย แล้วแหละเนาะไป ไปเที่ยวกันบาดนี้เอารถไว้รถออก เอารถออกเอารถออก เอาเขาโอบโอบไว้หาแล้วนั่นนะ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย เว้าจาบ่สุภาพเราผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ นี่เราขอลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ น้อง สบายดี